สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Vario VERSA Reversible Dual Time เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาแบรนด์ Vario เนี่ยเป็น micro brand จากฝั่งสิงคโปร์นะครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิงคโปร์ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่มี micro brand อยู่เยอะมากๆนะครับ มีนาฬิกาหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายซีรีส์ให้เราได้เลือกซื้อกันแบบค่อนข้างจะมีความโดดเด่นแตกต่างกันไปมากๆเลยนะ โดย Vario เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเรือนที่ผมว่าน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าเขาจะทำดีไซน์นาฬิกาที่มาแนวสไตล์ Art Deco นะครับ แล้วก็มีความเล็กๆ ไม่ใหญ่มากเกินไป ซึ่งซีรีส์ Versa เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่หลายๆ คนเห็นปั๊บเนี่ยก็จะต้องน่าสนใจแน่นอน เพราะว่าหน้าตาเนี่ยมันให้กลิ่นอายคล้ายๆกับพวก Cartier Tank หรือว่านาฬิกาหน้าเหลี่ยมๆในตลาดที่มันฮิตๆกันนะครับ แต่ว่าเรือนนี้เนี่ยมันจะมีความพิเศษตรงที่มันเหมือนเป็นการนำเอา Cartier Tank เนี่ยมาผสมผสานกับตัว Jaeger-LeCoultre Reverso นะครับ เพราะว่าเรือนนี้เป็นนาฬิกาที่สามารถพลิกหน้าได้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกเนี่ยผมให้ดูที่หน้าแรกกันก่อนนะครับ ว่านาฬิกาในหน้าปกติเนี่ยมันก็จะมาเป็นสีดำแบบนี้ ซึ่งก็จะเป็นสีดำที่มีความแบบเทาๆมานิดนึงนะครับ ด้านในเนี่ยจะแบบมีเหมือนการเล่น2 layer ของสีมานิดหน่อยนะ ด้านนอกจะดำๆหน่อย แล้วก็ด้านในเนี่ยจะติดเทาๆ gunmetal นิดนึง แล้วก็สไตล์หน้าปัดเนี่ยจะมาแนว Art Deco เลยนะครับ ก็จะมีการเล่นมาเป็น 2 ชั้นแบบนี้ ด้านนอกก็จะเป็นตัวเลข 1369 ด้านในก็จะเรียบๆเลยนะครับ เป็นพื้นที่เทาๆโล่งๆ ด้านบนมีโลโก้ Vario อยู่ ซึ่งก็โอเคนะ หน้าปัดถือว่าไม่ได้มีdetail อะไรมาให้เยอะนะครับ ช่องวันที่ไม่มีมาให้ โดยที่เครื่องของตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องควอตซ์ของทาง Ronda นะครับ เป็นเครื่อง Swiss นะ ซึ่งข้อดีของเครื่องตัวนี้เนี่ยก็คือแบตเตอรี่เขาสามารถอยู่ได้ถึง 6 ปีเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะทนทานมากๆ รายละเอียดหน้าปัดก็มาเรียบๆเลย ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ตัวกระจกก็ให้มาเป็น sapphire crystal ที่มีการเคลือบการตัดแสงสะท้อนมาให้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ตัดเกลี้ยงนะ หลายๆมุมก็ยังสะท้อนอยู่บ้าง อันนี้ก็ถือว่าทำได้กลางๆ ซึ่งแน่นอนนะครับว่ากิมมิคของตัวเรือนนี้เนี่ยมันก็คือการที่เราสามารถพลิกตัวนาฬิกาไปอีกหน้าหนึ่งได้นะครับ โดยที่เราสามารถเนี่ยกดพลิกได้ทั้ง 2 รูปแบบเลยนะ ไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเอานิ้วดันด้านล่างนะครับขึ้นมาแบบนี้นะปึ๊บ ให้มันหมุนมาแบบนี้ หรือว่าเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนๆจะกดลงไปด้านล่างก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยกดจากด้านบนก็ได้เหมือนกัน ก็คือสามารถหมุนได้อิสระเลยนะครับ ไม่ว่าจะทิศทางไหน โดยสมมติว่าถ้าเกิดเราอยากจะตั้งเวลาของเรือนนี้เนี่ยเราต้องทำการหมุนขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เม็ดมะยมเขาเนี่ยจะอยู่ด้านบนตรงนี้ อันนี้เป็นของนาฬิกาด้านหน้านะครับ เราก็สามารถเอาเล็บเกี่ยวดึงขึ้นนิดนึงนะครับ มันจะยกมานิดเดียว แล้วก็หมุนตั้งเวลาได้แบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นการปรับค่าเวลานะครับ ซึ่งแน่นอนทำให้เราไม่สามารถตั้งค่าเวลาตอนที่นาฬิกาอยู่บนข้อมือได้นะ เพราะว่ามันก็จะติดข้อมือเราอะไม่สามารถยกขึ้นมาลอยๆแบบนี้ได้ ก็ต้องแบบถอดออกมาก่อนนะครับ แล้วก็สังเกตดูอย่างหนึ่งนะครับว่าตัวนาฬิกาเนี่ยจะดูมีความหนาพอสมควรนะ เวลาตอนที่เราจะสวิตช์เนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าไอ้ก้อนตรงกลางเนี่ยคือแบบ มันหนาเวอร์มากเลยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งพอเราสวิตช์มาด้านนี้ปั๊บเนี่ยเราก็จะเห็นหน้าปัดอีกด้านหนึ่งมาแบบนี้ โดยที่จังหวะตอนที่หน้าปัดมันกลับมาแล้วปั๊บเนี่ยความรู้สึกถึงความหนาเนี่ยมันก็จะหายไปนิดนึง เพราะว่าตัวเคสเนี่ยมันจะมีการเล่นเหมือนเป็น layer อย่างเงี้ยนูนขึ้นมาจากตัวเคสอีกทีหนึ่งนะครับ คือมันจะมีกรอบด้านนอกก่อนประมาณแบบนี้ ซึ่งกรอบเนี่ยจริงๆก็หนาพอสมควรเลยนะ คือดูแล้วแบบค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ไม่ชินตามากๆนะครับ การที่นาฬิกาทรงเหลี่ยม มันจะได้ความหนามาประมาณนี้ทีแรกอ่ะผมยังไม่ได้ลองใส่ใช้งานนะ ผมได้นาฬิกามาแกะพัสดุออกมาปั๊บเนี่ย รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าหนาขนาดนี้นี่จะใส่ยังไง เพราะมันดูแบบไม่ได้เลยนะครับ มันเป็นสเกลที่แบบมันดูประหลาดตามาก มันหนาเกินไปมากๆเลยอะแล้วยิ่งตอนที่มันพลิกไปพลิกมาเงี้ย เห็นไอ้ก้อนด้านในนี่แบบ โอ้โห นึกว่าตู้เย็นนะครับ คือแบบใหญ่เวอร์มากๆจริงๆนะ ทีแรกก็คิดว่าเอาแล้วนะครับ ดูจากในเว็บนี่ค่อนข้างจะบางเลยนะครับ ดูไม่ออกเลย ของจริงแบบหนาแบบนี้ผมว่าไม่น่าจะรอดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีลองใส่ให้ดูอยู่ละว่าเป็นยังไงบ้างนะ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูตัวหน้าปัดเขียวกันก่อนว่าฝั่งเนี้ยมันก็จะเป็นโทนแบบนี้นะครับ คือตามสเปคเขาบอกว่าเป็น enamel ด้วยนะครับ เวลามองใกล้ๆก็จะเห็นว่ามันจะมีความโค้งมีมิติของความ soft ๆของไอ้ตัวอย่างเงี้ยที่มันอยู่ใกล้ๆจุดศูนย์กลาง มันก็จะมีความมนๆตรงขอบนิดนึง เป็นเอกลักษณ์ของ enamel อยู่ละที่ทำให้มันดูละมุนขึ้น แล้วก็ตัวเม็ดมะยมของฝั่งนี้เนี่ยก็สามารถดึงตั้งค่าได้เหมือนเดิมนะครับ เอานิ้วเกี่ยวขึ้นมาอย่างนี้ มันก็จะแบบยกขึ้นมานิดนึง แล้วก็หมุนตั้งแบบนี้นะครับ แน่นอนพอมันเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยเราสามารถตั้งค่า 2 เวลาเนี่ยให้มันไม่เหมือนกันได้ เพราะว่าจริงๆดีไซน์เขาเนี่ยมันเหมือนเป็นการนำเอานาฬิกา 2 เรือนน่ะฝั่งเนี้ยเรือนหนึ่งนะครับ แล้วก็พยายามเลือกเครื่องบางๆ มาประกบกันไอ้ฝั่งเนี้ยอีกเรือนหนึ่งแล้วก็มีเคสตรงกลางเนี่ยเป็นเคสหลัก ซึ่งก็เลยทำให้มันเหมือนกับการซื้อนาฬิกา 1 ครั้งอ่ะแล้วได้นาฬิกา 2 เรือน 2 หน้าปัดเลย ก็คนละฝั่งกันเลย แล้วก็ดีไซน์แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ซึ่งดีไซน์ของ 2 หน้าปัดนี้เนี่ยเอาจริงๆผมว่ามันต่างกันประมาณนึงนะ แต่ว่าถ้าถามผมอ่ะผมแอบอยากให้มันแบบต่างกันมากกว่านี้นะ คือฝั่งเนี้ยมันก็ดูแบบดำๆใช่ไหมครับ ดูมีความแบบเป็น Art Deco มีตัวเลข 3-4 ตัว แต่ว่าฝั่งเนี้ยมันก็ดูแบบให้กลิ่นอายคล้ายๆกับฝั่งเมื่อกี้เลยนะ ความรู้สึกไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้น แต่แค่แบบมันเรียบง่ายขึ้น มันเรียบร้อยขึ้น ซึ่งโอเคก็พอจะต่างกันบ้างด้วยสี แต่ว่าความรู้สึกโดยรวมอ่ะมันยังไม่ได้หนีกันมากเท่าไหร่ ผมอยากให้แบบมันกระโดดไปเลยนะครับ ซึ่งในนาฬิกาบางรุ่นสีมันจะกระโดดกันมากกว่านี้นะ อย่างไอตัวหน้าที่แบบมันมีหลัก marker อ่ะมันจะเป็นสีขาวไปเลย แล้วก็ฝั่งเนี้ยเป็นสีดำไปเลย ซึ่งอันนั้นผมว่าน่าจะดูเด่นแล้วก็ดูกระโดดมากกว่านะครับ ก็ลองไปเลือกคู่สีกันได้นะ เป็นไปได้ก็เลือกกันที่แบบมันแตกต่างไปเลยนะครับ แต่อย่างผมเองเนี่ยตอนแรกผมก็เลือกไอ้ตัวหน้าดำมาเพราะคิดว่าไอ้ตัวหน้าดำมันดูเข้ากับตัวสายดูเข้ากับดีไซน์ตัวเคสดี แต่ว่าฝั่งเนี้ยก็คิดว่าแบบมันน่าจะเขียวมากกว่านี้ แต่ว่าพอเอามาใช้งานจริงปั๊บก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เขียวเด่นขนาดนั้นอ่ะมันก็เป็นเขียวมืดๆที่มันก็ยังดูแบบไม่ได้เด่นมากไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะที่ลองไปเลือกซื้อกันดูได้ มาสู่เรื่องที่น่าสนใจมากๆกันดีกว่านะครับ ก็คือเรื่องของขนาด case size คือตามสเปคเนี่ยมันดูเหมือนจะไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราวัดจากเคสนะเนี่ยออกมาประมาณ 25 มิลนะครับ 25 นิดๆ ถ้าเกิดวัดจากตัวแค่ด้านในเลยเนี่ยวัดแบบไอตัวที่มันขยับได้นะ อยู่ที่ประมาณ 20 มิลเท่านั้นนะครับ เป็นเคสไซส์แบบประมาณ Cartier Tank size แบบไม่ใหญ่มากอะ่ะ แต่จุดที่ peak จริงๆเนี่ยคือความหนานะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยวัดจากไอตัวเคสด้านนอกก่อนนะ ที่แบบมันเป็นตัว body เขาอะ 8.9 มิลอะก็ยังพอทนใช่ไหมครับ เพราะว่า 8.9 เนี่ยพบเจอบนนาฬิกาได้ทั่วๆไปอยู่ละ แต่พอเราวัดไอตัวที่มันยื่นที่สุดเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 12 มิลนะครับเพื่อนๆ ซึ่งถือว่าเป็นความหนาที่ดูจากตัวเลขแล้วก็ค่อนข้างจะเริ่มเยอะละสำหรับนาฬิกาไซส์เล็กๆประมาณนี้นะ เพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นฝั่ง Cartier นะ มันจะแบบบางแบบต่ำกว่า 10 มิลอีกนะครับ แต่อันเนี้ยคือมันเป็นความหนาระดับเดียวกับพวกนาฬิกา 40 มิล 40 กว่ามิลอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเราจะไม่ค่อยพบเจอความหนาระดับนี้บนนาฬิกาทรงเหลี่ยมเท่าไหร่นะ ดังนั้นมันก็เลยดูแบบนี้มีความอ้วนมีความหนาเวอร์มากๆนะครับ ส่วนน้ำหนักเนี่ยชั่งออกมาก็อยู่ที่ประมาณ 66 กรัมเท่านั้นนะ ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเลยนะครับ ใส่สบายดี มองจากด้านหลังก็แน่นอนว่าก็จะเจอหน้าปัดอีกอันหนึ่งประมาณแบบนี้นะครับ ส่วนตัวสายเนี่ยเป็นสายที่ให้มาดีมากนะ คือมีความนิ่มมากนะครับ แล้วก็ texture เนี่ยจะมีแบบเป็นลายเบาๆเล็กน้อยด้วย ส่วน buckle เนี่ย อันนี้ buckle ยังดูธรรมดาไปนิดนึงนะครับ ก็เรียกว่าเป็น buckle แบบที่มันมีขายตามมาตรฐานอะไม่ได้เป็น buckle ที่ดีไซน์ใหม่อะไรยังไงนะ อันนี้ค่อนข้างจะเรียบง่ายไปนิดนึงนะ แต่ว่าให้อภัยได้เพราะว่าสายทำมาดีจริงนะครับ มีความนุ่ม มีความแบบเข้ากับข้อมือได้ตั้งแต่วันแรกเลย โดยที่ไม่ต้องแบบทำการดัดทรงอะไรเลยนะครับ นิ่มมากดีมาก มาถึงจุดที่เพื่อนๆอยากรู้มากที่สุดละนะครับ การสวมใส่จะเป็นยังไง มาลองกันเลยดีกว่านะครับ นี่ขึ้นข้อไปนะครับ snap ฝั่งนี้ปั๊บนะ รูผมใส่รูที่ 2 จากด้านในนะครับ ยังแบบมีให้ขยับอีกรูหนึ่งนะ ดังนั้นคนที่ข้อมือเล็กกับผมอีกนิดนึงอ่ะ 5.25 นิ้วอะไรเงี้ยก็ยังใส่ได้นะครับ snap เข้ามาประมาณแบบนี้ สายนี่แบบดีอะนะครับ คือคุณภาพสุดยอด มีความนิ่ม texture ดูดีมาก นาฬิกาหนาๆแบบเมื่อกี้นะครับ พออยู่บนข้อปั๊บ ออกมาประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆ อันดับแรกเลยนะ จะสังเกตเห็นว่า เฮ้ย มันไม่แย่นะเพื่อนๆ คือรู้สึกว่าไอ้ความหนาเมื่อกี้มันไม่ได้เห็นชัดมาก แล้วก็แทบไม่รู้สึกถึงความหนาเลยนะครับ เพราะเวลาเรามองจากด้านบนเนี่ย เราจะเห็นแค่ไอ้ตัวขอบที่มันเป็นเส้นๆ2เส้นนี้นะ มันไม่ได้รู้สึกว่านาฬิกามันยกขึ้นมา หรือว่ามันมีมิตินูนขึ้นมาอะไรมากเลยนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยต้องยกความดีความชอบให้ดีไซน์เขานะ เพราะว่ามันเป็นดีไซน์เคส2 step อะคือถ้าเกิดเขาทำให้แบบเคสมันเป็น step เดียวกันอะไอตัวเคสก็ความสูงเท่ากับตัวหน้าปัด อันเนี้ยเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นแท่งหนาๆก้อนๆมาแปะบนข้อมือ แต่พอมันเป็น2 step ปั๊บนะครับ เวลาเรามองจากด้านข้างนะ มันจะเหมือนกับว่าตัวเคสมันมีความ slope เอียงลงมาต่อเนื่องกันอะทำให้ไอ้ส่วนที่มันปูดๆเนี่ยมันก็เหมือนแบบเป็นส่วนโค้งของตัวเคสที่มันยกขึ้นมาตรงกลาง แล้วก็เคสข้างๆก็ slope ลงไปรอละนะครับ มองจากด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นอย่างเงี้ยนะครับว่ามันมีการยกขึ้นมาจริง แต่ว่าแทบไม่รู้สึกเลยเวลามองจากด้านบน คือดูเนียนตามากอะเนียนจนผมเซอร์ไพรส์เลยนะครับต้องบอกเลยนะว่าตอนแรกเนี่ยผมนี่คือทำใจรอไว้เลยนะ ตอนที่ยังไม่ได้ใส่นะว่าแบบโห ทรงมาอ้วนแบบนี้หนาแบบนี้ยังไงผมแบบไม่รอดแน่นอนนะครับแต่พอผมใส่บนข้อมือปั๊บเฮ้ย ชอบแฮะคือรู้สึกแบบเราไม่ได้มองนาฬิกาจากด้านข้างอยู่แล้วอะคือมองจากด้านข้างก็จะรู้สึกแปลกๆหน่อยแหละแต่ว่าเวลาใช้งานจริงเราจะมองจากระยะแบบนี้เป็นหลักนะครับคือพอมันมองแบบจากด้านบนอะมันสวยเลยอะแล้วก็มันเข้าข้อมือได้ดีมากๆนะคนข้อมือเล็กนี่ไม่ต้องกังวลเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคนข้อมือใหญ่เนี่ยอันเนี้ยนิดนึงนะคือต้องดูขนาดสายเขาด้วยเพราะว่าสายเขาทำมาไม่ได้ยาวมากนะบวกไปอีกประมาณสัก 7.5 นิ้วนี่น่าจะแบบเต็มที่ละในการใส่เรือนนี้นะครับถ้าเกิดใหญ่กว่า 7.5 นี้ไม่ค่อยแนะนำละดังนั้นก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ทำมาเพื่อคนข้อมือเล็กประมาณนึงเลยนะไม่ได้แบบต้องเป็นคนข้อมือใหญ่มากเวลาหมุนข้อมือขึ้นลงนี่ไม่รู้สึกถึงความหนาเลยนะครับถือว่าเซอร์ไพรส์อะเซอร์ไพรส์สุดๆเลยอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าผิดคาดมากๆจริงๆส่วนการใช้งานอีกหน้านึงนะครับก็จริงๆเนี่ยต้องถอดนาฬิกามาก่อนเพราะว่าผมอะลองพยายามจะบิดแบบให้มันอยู่บนข้อละแบบกะว่าไม่ถอดนาฬิกาดูซิจะเปลี่ยนหน้าได้ไหมมันพอได้แต่มันต้องอย่างเงี้ยนะครับคือค่อยๆแบบอัดขึ้นมาแล้วแบบ มันลำบากมากและมันจะเจ็บข้อมือมากนะครับซึ่งกว่าจะทำได้นะไอ้ตรงนี้แดงเลยนะครับดังนั้นแนะนำว่าถอดสักหน่อยดีกว่านะครับคือไม่ต้องฝืนถอดมานิดนึงแล้วก็บิดซึ่งจะบิดทางไหนก็ได้นะครับอย่างผมบิดทางนี้นะก็จะออกมาประมาณนี้โดยที่แน่นอนไอ้การที่มันมีหน้าปัด2ด้านเนี่ยแล้วด้านหนึ่งเนี่ยมันสัมผัสกับข้อมือเราด้านหลังโดยตรงเนี่ยสิ่งที่มันจะตามมาคือมันจะมีรอยนิ้วมือหรือว่าคราบเหงื่อเนี่ยมารอเราอยู่แล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมพลิกให้ดูประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับในการใช้งานจริงมันก็จะแบบอย่างเงี้ยมีคราบที่มันสัมผัสกับข้อมือผมอะซึ่งยังไงทุกคนเป็นอยู่ละนะครับเพราะว่ายังไงตอนที่แบบมันอยู่ด้านล่างอะมันไม่ได้เป็นหน้าจอหลักอะมันก็จะแตะกับข้อมือเราบางทีเรามีเหงื่อมีคราบนั่นคราบนี่มันก็จะเกาะเข้าไปด้วยปกติก็ต้องหมั่นหาผ้าหมั่นหาอะไรมาเช็ดประมาณนึงนะครับซึ่งพอใส่ปั๊บออกมาก็ประมาณนี้เลยบนหน้าปัดเขียวก็เท่อยู่นะคือสีมันก็ดูเรียบร้อยดีนะครับแล้วก็ดูคุมโทนดีแต่อย่างที่บอกผมว่ามันไม่ได้ต่างกับตัวหน้าดำมากเท่าไหร่ถ้าใครจะซื้อเนี่ยผมเชียร์ไปทางหน้าขาวดำหรือว่าหน้าที่แบบมันเป็น two-tone ต่างสีกันเยอะมากๆอ่ะจะโอเคกว่านะครับอันนี้อาจจะดูใกล้ๆกันนิดนึงสำหรับคนที่อยากได้นาฬิกาที่มันแนวเรียบร้อยทั้ง2หน้าปัดอ่ะอันนี้ก็คงตอบโจทย์แหละนะครับมันก็ดูแบบสีสันไม่ได้เด่นเตะตาไม่ได้สะดุดตามากยังคงเรียบร้อยได้อยู่ส่วนเรื่อง fitting ต่างๆนานาถือว่าเป็นหนึ่งในทรงนาฬิกาที่ทำให้ผมแบบเหนือความคาดหมายที่สุดตั้งแต่เคยรีวิวมาแล้วอ่ะแบบตอนจับรู้สึกอีกแบบนึง anti จัดๆเลยว่าแบบโหไม่รอดชัวร์แต่พอใส่ใช้งานจริงปั๊บ เฮ้ยมัน work แฮะเพื่อนๆคือแบบมันได้เลยนะครับต้องมาลองด้วยตัวเองจริงๆนะอย่าเพิ่งไปกลัวความหนาความรู้สึกแปลกตาเพราะว่าเวลาใส่ใช้งานจริงมันจะอีกเรื่องหนึ่งนะครับโดยภาพรวมก็ถือว่าเป็น micro brand อีกหนึ่งเรือนที่ผมว่ามันได้กลิ่นอายความหรูหราความดูเรียบง่ายคลาสสิกของ Cartier Tank แล้วก็ได้กิมมิคลูกเล่นการเปลี่ยนหน้าปัดในสไตล์ของ Jaeger-LeCoultre Reverso นะครับก็เหมือนเอา2เรือนนี้มารวมร่างกันจนออกมาได้ประมาณแบบนี้ซึ่งจริงๆสมัยก่อน Cartier ก็จะมีนาฬิกาที่มันพลิกหน้าปัดได้แบบนี้เหมือนกันนะก็เป็นรุ่นแบบวินเทจนิดนึงอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็ ทำมาในสไตล์คล้ายๆกัน แต่ว่าก็มีความ unique มีความแตกต่างจาก Cartier Tank อยู่บ้างนะครับ ส่วนราคาของเรือนนี้นะครับ จากหน้าเว็บไซต์เขาเนี่ยอยู่ที่ 428 เหรียญนะครับ ซึ่งช่วงเนี้ยตอนที่ผมได้มาเนี่ยราคาเงินดอลลาร์มันแรงอะนะครับ มัน 36 37 คูณเป็นเงินไทยตกอยู่ประมาณ 15,000 ปลายๆแล้วก็ภาษีนำเข้าอีก 5% VAT อีก 7%ซื้อเสร็จสรรพเนี่ยก็จะได้ประมาณ 18,000 19,000 แถวๆนี้นะครับ ก็ถือว่าแบบเป็นราคาที่พอได้นะ คือโอเคมันเป็นเครื่องควอตซ์ก็จริง แต่ว่ามันเป็นเครื่องควอตซ์ที่แบบได้มา 2 เรือนอะด้านหน้าอันนึงด้านหลังอันนึงเหมือนซื้อนาฬิกา 2 เครื่องในราคาเดียวกันน่ะก็ถือว่าโอเคอะแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นนาฬิกา 2 เครื่องเราสามารถตั้งเวลาให้มันแตกต่างกันได้ ดังนั้นเนี่ยเวลาจะไปต่างประเทศอะไอ้เรือนนี้เหมาะมากเลยนะเพื่อนๆ ไม่แพงเกินไปจนเรากังวล แล้วก็สามารถดูเวลาได้2 time zone แล้วแต่เราจะเลือกเลยว่าเราจะเอาดูหน้าไหนแล้วก็ตั้งเวลาให้มันเป็นประเทศนั้นๆอะไรแบบเนี้ยก็ work มากนะ อันนี้ลองไปซื้อกันดู เดี๋ยวผมแปะลิงก์เขาให้ใต้เว็บนะ เพราะว่าอันเนี้ยยังไม่มีขายในไทยนะครับ ต้องสั่งจากสิงคโปร์โดยตรงเลยสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ